วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย เพื่อเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปยังพระบรมมหาราชวัง โดยมีสมเด็จพระมหาธีรวงศ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม นำขบวนเชิญพระบรมศพ ซึ่งที่หน้าอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ รวมถึงบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาล และตลอดเส้นทางที่ขบวนเชิญพระบรมศพเคลื่อนผ่าน รวมระยะทางประมาณ สิบ กิโลเมตร มีประสบนิกรต่างสวมใส่ชุดไว้ทุกข์สีดำ มารอเฝ้าส่งเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความรักและอาลัยกันอย่างเนืองแน่น หลายคนร่ำไห้ด้วยความโศกเศร้า โดยขบวนรถยนต์เคลื่อนผ่านไปอย่างช้าๆ เพื่อให้ประสบนิกรได้มีโอกาสเฝ้าส่งเสด็จเป็นครั้งสุดท้าย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระธิดาพระองค์ใหญ่ ในพลเอกพระวรวงศ์เธอ กรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ หรือหม่อมเจ้านักขัตมงคล กับหม่อมหลวงบัวกิติยากร ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีพระนามเดิมว่าหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ทรงเริ่มการศึกษาที่โรงเรียนราชินี แล้วไปศึกษาต่อชั้นประถม และมัธยมต้นที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวียคอนแวนต์ ก่อนตามพระบิดา ซึ่งไปดำรงตำแหน่งข้าราชทูตประจำประเทศอังกฤษ ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และย้ายไปดำรงตำแหน่งอัครราชทูตประจำฝรั่งเศสและเดนมาร์กในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินเยือนสถานทูตไทย ณ กรุงปารีส ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้ทรงพบกับหม่อมราชวงศ์กิติยากร ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จนิวัตประเทศไทย เพื่อถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัมรามาธิบดินทร์ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ตามเสด็จกลับ และมีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ณ วังสระปทุม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และทรงสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพ พันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเฉลิมพระอิสริยยศสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี โดยทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดาสี่พระองค์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จออกทรงพระผนวดตามโบราณราชประเพณีในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระบรมราชินีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ครั้งทรงราผนวด จึงทรงสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในฐานะสมเด็จพระบรมราชินีนาถของไทย คู่พระราชหฤทัย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มาตลอด เจ็ดสิบ ปี และทรงริเริ่มโครงการพระราชดำริต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งล้วนแล้วแต่ยังประโยชน์มหาศาลแก่ปวงชนชาวไทย สืบมาจนทุกวันนี้นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาที ขบวนรถยนต์เชิญพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปยังพระที่นั่งพิมานรัตยา ในพระบรมมหาราชวัง เพื่อถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพ ก่อนเชิญพระหีบ พระบรมศพขึ้นไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ประดิษฐานบนพระแท่นแว่นฟ้าทอง ประกอบพระโอษฐ์ทองใหญ่ ภายใต้พระเศวตฉัตรเก้าชั้น แวดล้อมด้วยเครื่องสูงหักทองขวาง มีชุมสายฉัตรห้าชั้น บังแทรกฉัตรเจ็ดชั้น ต้นไม้เงิน ณ มุขตะวันตก พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียน เครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียน เครื่องราชสักการะ ทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียน เครื่องทองน้อย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทอง สองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร ที่หน้าพระแท่น พระนพพระมหาเศวตฉัตร แล้วทรงทอดพระไตร จนครบ เก้าสิบสาม ไตร เท่าพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียง พระพิธีธรรมสวด พระอภิธรรม ด้านตะวันออก และด้านตะวันตก ณ มุขเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท แล้วทรงบำเพ็ญพระราชกุศล สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ เมื่อครบสี่จบ ทรงทอดพระไตร พระราชาคณะหนึ่งรูปที่จะถวายอดิเรก และพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมแปดรูป พระสงฆ์สดับปกรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าเครื่อง นมัสการหน้าพระแท่น พระนพทรมหาเศวตฉัตร ทรงกราบและเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าพระโกศพระบรมศพ ทรงกราบก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ